สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่ชวนเพื่อนมาทำเมนู ที่เจนนี่ชอบทานในวัยเด็กนะคะ เมนูข้าวเม่าคลุกนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า ส่วนผสมก็จะมีข้าวเม่า มะพร้าวขูดขาว น้ำมะพร้าว ใบเตยมัด งาคั่วบุพอแตก เกลือป่น น้ำตาลทราย เรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเจนนี่ก็จะตั้งหม้อใส่ใบเตยมัดลงไปในหม้อนะคะเพื่อนๆ เรารอให้น้ำเดือดนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดเจนนี่ก็จะ เอามะพร้าวแล้วก็ข้าวเม่ามานึ่งนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะนำมะพร้าว ที่เจนนี่ใส่เกลือไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือไป1หยิบมือเนาะแล้วก็ผสมให้เข้ากันจ้า พอคลุกมะพร้าวกับเกลือให้เข้ากันเราก็จะไปใส่ ซึ้งจ้าเพื่อที่เตรียมนึ่งนะคะ เราจะนำมะพร้าวขึ้นนึ่งในน้ำเดือดจัดเป็นเวลา10นาทีนะคะ พอเจนนี่นึ่งมะพร้าวครบเวลา10นาทีเจนนี่ก็จะใส่ภาชนะพักไว้ก่อนนะคะ ที่เรานำมะพร้าวไปนึ่งก่อนเพราะว่าเวลาเราไปคลุกกับขนม ขนมเราจะได้ไม่บูดง่ายเนาะจะได้ไม่เสียง่ายนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการ นึ่งข้าวเม่าต่อเลยจ้า ข้าวเม่าเราก็ ห่อผ้าขาวบางค่ะแล้วก็ไปนึ่งเหมือนกันค่ะกับมะพร้าวนะคะใช้เวลานึ่ง10นาทีจ้า พอเรานำข้าวเม่าไปนึ่ง10นาทีเพื่อฆ่าเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมนะคะเพื่อนๆ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็มาใส่ชามผสมในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่เลยนะคะ นี่นะคะยังร้อนๆอยู่เลยนะคะเราก็จะใส่ น้ำมะพร้าวจ้าทยอยใส่นะคะ ทีนี้ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็คลุกค่ะ อาจจะร้อนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆระวังลวกมือด้วยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวเพิ่มไปอีกค่ะ เราจะคลุกให้น้ำมะพร้าวกับข้าวเม่าเข้ากันนะคะให้เขาซึมเข้ากันเนาะ แล้วก็เกลี่ยออกด้วยนะคะเพื่อนๆเกลี่ยพยายามเกลี่ยออกอย่าให้เขาติดกันนะคะ ทีนี้ใส่อีกสัก 1 ช้อนค่ะ คลุกคลุกให้เข้ากันเลย พอคลุกเข้ากันแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราจะไม่เอาแฉะมากเนาะ ต่อไปเราก็จะหา ฝามาปิดหรือว่าหาแรปมาปิดไว้ค่ะ เราจะปิดไว้10 นาทีนะคะ หลังจากที่เราพักข้าวเม่าครบเวลา10 นาทีนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ จะทำการคลุกเลยจ้า เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือแล้วก็น้ำตาล คลุกให้เข้ากันค่ะ เราก็จะทำการคลุกให้เข้ากันดีๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าข้าวนุ่มมากนะคะเพื่อนๆ ข้าวเขาจะไม่แข็งตัวเนาะ เพราะว่าเราทำการพักให้เขาได้ซึมน้ำมะพร้าวเข้าไป ข้าวเขาก็จะนิ่มแบบนี้นะคะ ต่อไปทีนี้ก็ใส่งาค่ะ เราก็ทำการคลุกให้เข้ากันอีกรอบนึง แล้วก็มะพร้าวค่ะ เราก็ทำการคลุกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีๆค่ะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเราก็ไปตักเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เจนนี่ตักเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาของข้าวเม่าคลุกของเรานะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหม ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำตามเดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งสูตรไว้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะคะ เจนนี่ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย